สวัสดีครับนี่อยู่กับเกม Minecraft Mod Pixelmon กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อย่างที่บอกกันว่าเราจะมาตามหาเพชรกัน ซึ่งเราจะต้องออกตามหา ถ้ำก่อนนะเพื่อจะลงไปข้างล่าง แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องเก็บโปเกมอนที่เราน่าจะไม่ได้ใช้อ๋อลืมบอกไปไอตัวที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ย มันเป็นไซส์รองใหญ่ที่สุดที่สามารถหาจับได้ใน part ที่แล้วนะซึ่งมันค่อนข้างจะผิดหวังเล็กน้อยเพราะว่าไอตัวนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ที่สุด เอ้าไอที่ไซส์ใหญ่ที่สุดแล้วกูจะไปหาอีกทำไมวะ เชี่ยลืม ก็แต่มันก็ไม่ค่อยเก่งอะเนาะ ไม่เก่งมาก เลยอ่ะก็เลยอยากจะได้ตัวใหม่โอเค ซึ่งเอ่อเก็บไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นวันนี้เราจะมาทำการอัพเลเวลของน้องตัวนี้กัน ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่เราน่าจะได้ใช้เพราะมันเก่งมากมันเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดที่สามารถหาจับได้แถมค่าพรสวรรค์ของมันก็สูงอยู่ระดับหนึ่งถึงเจ็ดสิบสองเลยมีตันตั้งสามค่านะโคตรดี ซึ่งเราจะเก็บเลเวลมันโดยใช้เจ้าตัวนี้แหละโอเคน้องนกเอาล่ะตามหาหลุมหรือ ที่เรียกว่าถ้ำเพื่อจะลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่า อันนี้ผมเลือกที่ที่มันใกล้บ้านผมหน่อยนะ คือมันจะได้ออกเดินทางได้สะดวก ตอนเวลาเราอยากจะไปหาของใต้ดินอย่างเงี้ยก็เลยเลือกใกล้ๆบ้านหน่อย ซึ่งอาจจะต้องเจ็บตัวเล็กน้อยแต่ก็ต้องทน เออ และเราก็เจอแล้วครับท่านผู้ชม เจอมันแค่แป๊บเดียวก็ต้องลงไปเจ็บตัวอีกแล้วเพราะว่ามันไม่มีแล้วโอ้ย อ่ะ จะตายให้ได้แม่งจะตายให้ได้ตัวฉัน อุ้ย หายกดเผลอไปกด วางเขาดีนะมีอีกอันนึง เอาล่ะเราจะตามหาถ้ำกันข้างล่างนี้แหละโอเค ออกเดินทางตามออกเดินทางตามหาเลยแล้วกัน ว่าแต่มัน ตรงข้างล่างมันเป็นระดับน้ำทะเลใช่ไหม ใช่ละ อ๋อเรามีนกนี่หว่าลืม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 ตัวลิฟของเราอือโอ้โหของเทตัวแม่งดีจัด ใช้งานได้หลายสถานการณ์ เอาล่ะเราจะหาทางลงไปด้านล่าง จากตรงไหนสักที่หนึ่ง ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่น่าจะอยู่ใกล้บ้านนะเพราะเราวาร์ปได้ ก็พลาดเองไม่เป็นไร ลงมาข้างล่างแล้วก็ลงมา เอาล่ะแถวนี้เหรอ มือตึบมือตึบมือตึบ อ๋อไม่มีแฮะ หาทางลงเหมืองก่อน มือเติบมือเติบมือเติบ โอ้ my god อุ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ย เอาแล้วครับท่านผู้ชม เราเจอแล้วเราหนึ่งต้องขุดสิ่งที่เรียกว่าถ่านไปด้วยเพราะ เราน่าจะใช้มันในการ ทำอะไรอีกหลายๆอย่างซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไร เพราะทั้งชีวิตนี้ยังไม่ใช้ถ่านเลย <laughs> หมายถึงตอนที่เราเล่นเนี่ยนะ โอเคขุดไปเก็บไปก่อน ว่าแต่ถ่าน ได้เวลด้วยแฮะ เออจริงๆลืมไปเลยว่าสิ่งที่เราอยากได้จริงๆอันแรกเลยก็คือพวกรองเท้ากันไอ้ตกแล้วไม่เจ็บมากอ่ะ พอ ไอ้เบาขนนกอ่ะโอเค ขุดถ่านไปก่อนเอาแค่แตกเดี๋ยวก็พอเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เลยเยอะ อาจจะเอาไว้เผาพวกหินพวก ของอะไรนี้ในอนาคตนะก็ขออนุญาตเก็บไปเล็กน้อย โปเกมอนในถ้ำมีอะไรน่าสนใจมั่งนะไม่รู้เหมือนกัน เออเราลองอุ้ยมีทางซ้ายและทางขวาทางซ้ายและทางขวาทางซ้ายและทางขวาทางซ้ายทางขวา ชิบหายลืมไปเลยนี่หว่า แป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตกลับบ้านก่อน เอาเซฟจุดก่อนไม่ได้จุด แล้วก็ home โอเค เอ่อเราจะต้อง ทำคบเพลิงแล้วนี่หว่าลืมไปเลย มีแค่แปดอันนี้เนี่ยพาดเกียร์แล้ว อ๋อแล้วอันนี้ลืมบอกไปผมทำกล่องเพิ่มด้วยนะ เพราะว่ามันเต็มแล้วของ น่าจะไม่พอแหละไม่พอค่อยมาหาใหม่ ปุ๊บก็ดูว่าโอเคก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนเป็น คบเพลิงเพื่อผลักไฟอ่ะ เราไปทางนี้ก่อน เอาแล้วปลาเล่นทำไมเนี่ย What the fuck โอเคปักไฟเหมือนกันโอเคเอ้ยมีทางไปต่ออยู่ แต่มันน่าจะลงไปขึ้นไปข้างบนนะซึ่งเราไม่ได้อยากจะขึ้นไปข้างบนเราอยากจะลงไปข้างล่างขออนุญาตลบจุดนี้ก่อนโอเคผิด ต้องประหยัดคบเพลิงเลยเพราะมันไม่มีพวกซอมบี้อะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องใช้มาก โอเคอ่ามีถ่านด้วยขออนุญาตขุดถ่านนิดนึง เพราะว่ามันจะต้องเอาถ่านมาทำคบเพลิงลืมไปเลย จริงๆก็อยากจะทำดีๆทางลงให้มันสวยๆนะ แต่ก็เพราะเหตุผลเดียวที่ไม่ทำก็คือขี้เกียจ อยากเล่นโปเกมอนเฉยๆเนาะ อ้าวหายตัน หายละตัน ไปไหนต่อทีนี้ หายละทางตัน หายแล้วหายแล้ว โอ้จบแล้วจบแล้วทาง สถานนึกว่าเจอทางลงไปแล้วอ๋อมีทาง โอ้ทางนี้ก็น่าจะลงไปได้นะ เนี่ยอย่าทักอย่าทักอย่าทัก ทักแล้วชอบไม่ได้ ทีขออนุญาตขุดถ่านอีกหน่อย ว่าแต่ในถ้ำจะมีโปเกมอนแปลกๆที่แน่ๆเลยคือมีหินเนี่ยแหละ โปเกมอนหิน ที่เห็นประจำเลย แต่ก็ไม่เห็นตัวอื่นแล้วนะ เฮ้ยค้างคาวเออมีค้างคาวด้วย ใช่มีน้องค้างคาว โอ้สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ อ๋อสู้เหรอสู้เหรอ ที่กูจะพังแล้วเด้อ ดูก่อนดูโอ้มีฐานเยอะไอมีเหล็กเยอะเลย ทางซ้ายโอ้ดี โอ้ เริ่มมั่วละเริ่มมั่วละเริ่มไปมั่วละ เริ่มต้องไปขุดไม้แล้วแหละแค่นี้ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือสิบสี่อัน เริ่มเริ่มเริ่มเดินมั่วละนี่น่าจะยังไม่ต้องสำรวจเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ลึกหน่อย อันนี้ เอ๊ะเรามาทางนี้แล้ว ทางนี้ดีกว่า อึ๊บ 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 เฮ้ยมันไม่มีทางลงเหรอวะ ทำจริง นะงงงงกับทาง นี่น่าจะขุดหลุมลงไปเลยฮะง่ายกว่าเยอะ หายละไม่มีทางไป หายไปทางไหนต่อดี นะ แค่ใช้ความคิดกันอย่างนี้กัน โอ้มีน้องกระต่ายน้องกระต่ายมันอยู่ในถ้ำอ๋อ กระต่ายน้องกระต่ายคุณหลุมแล้วเออตะการนี้น่าใช้ได้ กินก่อน วันนี้จะเจอเพชรสามก้อนไหมเนี่ยเป้าหมายของเราคือสามก้อนเลยนะ อุ้ย เอาแล้ว อาจารย์ลูน่าสโตน หายไม่มีทางไปแล้วเหรอ สุดแล้วเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรนะ สุดแล้วอ่ะ เหมืองนี้ไม่โอเคว่ะหาใหม่ ที่นี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หาใหม่หาใหม่หาใหม่ ลงมาได้แค่นิดเดียวเอง สุดอีกละ ก่อนอื่นตัดต้นไม้ก่อนดีกว่า ต้นไม้มาทำใหม่ก่อนอื่นต้องเข้าไปโปเกบอลนี้กัน จะได้เอามาใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็ ตัดไม้ ตัดไม้ คือเราไม่ลงมอดตัดต้นไม้ครั้งเดียวมานะคือ ลืม ลงมอดเสริมไปตัดต้นไม้ครั้งเดียวก็ไม่เป็นไร ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นก็แค่ต้องใช้ความพยายามในการตัดต้นไม้เยอะหน่อย ใช้คำว่าเยอะมากเลยดีกว่า เฮ้ย โอเค ไอ้ก็ตัดทั้งหมดยัง ที่เขาละ สิบสอง ปึ๊บ ปึ๊บ หกสิบสี่ โอเคมีอย่างเยอะตอนนี้ หาใหม่ ถ้าไอเหมืองนี่ไม่โอเคละ ปักไฟไว้ข้างหน้า มีทางไปไหม หาทางลงหาทางลงหาทางลง ไม่ใช่ไม่ใช่ทางลง มือ มือข้างหนึ่งถือ ไฟมือข้างหนึ่งถือตะเกียงมากเลย เออมันมีทางลงดีๆเลยนะ นี่น่าใช่ฮะ หาจะหาทางลงไงนะ เดินไปทางนี้ก่อนแล้วกันงั้น เผื่อมีทางใหม่ให้เราหาทางไป เอา มีถ้ำไหม ไม่ค่อยมีถ้ำด้วยทำไมกันนะ อึ๊บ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  อึ๊บกระโดด กระโดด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  หาทางลงแบบตั้งใจ และเจอแล้วอีกหนึ่งทาง ขออนุญาตเปลี่ยนมือ ปักไฟ โอ้ทานโอ้ทัน อีเชี่ยทันเร็วจังวะ แม่งแป๊บเดียวเพิ่งลงมาไม่ถึงสิบวิเอาตันเรือเหรอสุดเรือเหรอ นี่ปักไฟ หาทางใหม่ หาขอบขอบนี่แหละมันอยู่ขอบขอบนี่แหละ อ๋อขี้เกียจเข้าไปลึกกันนะ จะมีทางให้เราไปไหมเนี่ย ไม่ต้องใช้คำว่าวันนี้จะหาเหล็กเจอไหมเนี่ยเอ้ยไม่ให้หาเพชรเจอไหมเนี่ย ไม่อยากจะไปที่ต่ำสูงๆแล้ว โอ้มันมีทางไหม ไม่มี ไม่มีเสือกมองยากอีก โอ้มันสูงสูงมันกว่าจะลงไปถึงข้างล่างมันยากอ่ะ โอ้ยมีปราสาทอะไรไม่รู้ ขออนุญาตออกนอกลู่นอกทางเล็กน้อย ขออนุญาตแวะ ขออนุญาตแวะ เอ้าไม่มีอะไรแฮะ หาจากไหนเนี่ยทีนี้ หายากเฉย ปกติไม่น่าหายากนะไอ้เหมืองเนี่ย ปกติเดินปุ๊บเจอปั๊บเดินปั๊บเจอปุ๊บเจอปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อะไรครับเนี่ยอยากพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยนะตัวฉัน ลำบากมากไปหาที่อื่นแล้วนะถ้าอีกสิบวิ่งไม่มา สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคไปหาที่อื่น ไม่ต้องใกล้บ้านแล้วเกลียดเอาเป็น ห้าแล้วกัน โอ้ห้านี้หนักเลย อยู่อย่างสูงเลยสิบแล้วกัน สิบนี่ทะเลทรายทะเลทรายนี่ถ้าเรา หาดีๆ ประตูเชื่อมไปอีกโลกนึงเหรอ เราจะไปอีกโลกนึง ทิ้งภารกิจแล้วไปอีกโลกนึง อืม ซึ่งมันเป็นทางของเราด้วยสิ เอาการทิ้งภารกิจแล้วไปอีกโลกนึงมันคือหนทางของเรา อุ้ย ชิกระโดดอย่างสูง ว้าว การทิ้งงานแล้วมามาทำเรื่องอย่างอื่นนี่คืองานของเราจริง ตัวอะไรอ่ะ โอ้ อยู่ในอวกาศ มีแต่โปเกมอนแปลกๆโอ้ ที่ไหนวะเนี่ย เฮียลงเจ็บด้วยเหรอเนี่ยไอ้สัตว์ อุ้ยเรามาอยู่อุ้ย โปเกมอนเหรอ บิสบอลเหรอ ไม่ละ ได้อะไรมาเนี่ยโอ้หิน โอ้โปเกมอนอะไรไม่รู้ ห้าสิบห้าสิบห้าสิบเอ้ยสี่สิบห้าสิบหกสิบ ยี่สิบเก้า และก็เป็นห้าลุมหนึ่ง ว้าว มึงแค้นที่อะไรกูไอ้สัตว์ มึงแค้นที่อะไรกู ไอ้มึงอธิบายทีกูทีสิ กูไปทำอะไรพวกมึง ไอ้ ไอ้เด็กโดกกูไปทำอะไรพวกมึงพวกมึงถึงแค้นกูขนาดนี้ไอ้ กูไอ้ ไอ้คิดที่นี่มันหมาหมูเนี่ย ไอ้คิดที่นี่มันหมาหมู แล้วเวลแม่งอย่างเยอะเลยไอ้สัตว์เอ้ย เฮีย กูตกใจเลย ที่นี่แม่งหมาหมู เอ้า คือกูตายแล้วมึง ไอ้โกโหกูน่ะเหลือเชื่อ กูน่ะเหลือเชื่อ กูอยู่ไหนเนี่ย กูน่ะเหลือเชื่อไอ้สัส กูได้มาท่าเดียว กูน่ะเหลือเชื่อมากเลยอะ แม่งเอ้ย แม่งห้าลุมหนึ่งเวลห้าสิบหกสิบ โอ้เวลยี่สิบ แค่แค่โดดงานได้ เรียกตำรวจมันตามกูเลยเหรอ เฮีย โดดงานไปทำเรื่องไอ้เรื่องนอกเรื่องสักเล็กน้อยแค่นั้นเองนะ ไปตาม ตำรวจมาจับมึงเลยเหรอโอ้โหลากกูกลับมาทำงาน แค่นอกเรื่องแป๊บเดียว ตื่นมาทำงานอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัส กูจะช็อกไม่หาย เวลยี่สิบกว่าเจอเวลสี่สิบห้าสิบโอ้ my god แล้วเป็นแบบพวก พวกอันนั้นด้วยนะพวกป่านเถื่อนด้วยนะแบบพวกวิ่งใส่อ่ะ อ้าเหลือเชื่อเหลือเชื่อเหลือเชื่อ เกมมันโหดร้ายชิบหาย เอ้ยแต่ ทางที่รู้เลยก็คือ โปเกมอนเราเนี่ยยังแข็งแกร่งไม่พอนี่คิดแง่บวกด้วย เลยต้องหาโปเกมอนเก่งๆมากกว่านี้ และไปอยู่ใน ที่นั่นเพื่อตามหาของแต่ของดีน่าจะเยอะนะ แต่ปัญหาก็คือ ขนาดเทพน่าจะยังไม่ไหวเลยนะมันห้าลุมหนึ่งเนี่ย เด็กเหี้ยเด็กปรีด ใครสอนมึงลุมคนขนาดนั้นวะ เฮ้ยจะจะว่าก็ว่าเถอะขนาดมาสค์ไรเดอร์เนี่ยให้ขนาดขบวนการเซนไตเนี่ยยังห้าลุมหนึ่งตลอดเวลา แต่ไม่ได้นี่วะเพราะว่าไอ้พวกนั้นเรียก ลูกลูกกระจอกออกมาได้ กูนอกเรื่องไปไกลแล้วเนี่ย จะหาเจอไหมเนี่ย ก็แค่หลุมเนี่ย ฮัลโหลก็แค่หลุมมันหายากขนาดนั้นเลยวะ เดินกลับทางเดิมทำเพื่อเหรอเธอฉัน มันไป แม่งบินเป็นฝูงแม่งทำดีมากเลยชอบนี้มากเลย นกส่วนใหญ่มันจะชอบบินเป็นฝูงใช่ไหม เนี่ยมันก็เลยทำแบบโปเกมอนบินเป็นฝูงอะ คือดีมาก ปกติถ้าเป็นภาคเก่าๆไอ้ไอ้อัปเดตเก่าๆเนี่ยคือ โปเกมอนพวกนี้มันจะบินกันแบบแยกกันเลยอะแต่พอมีแบบเป็นฝูงนี้ว่าก็โอเคหน่อยนะดีหน่อย หาทางลงต่อ เมื่อกี้คือกระโดดปุ๊บเจอหลุม แล้วหลุมมันก็ยาวตกลงมาเชี่ย กูก็แค่บอกว่ากูอยากเจอ หลุม มึงจัดให้กูขนาดนี้เลยเหรอเอากูเกือบตายเลยนะ ของเทของเทของเทเฮ้ยได้อะไรเนี่ย ได้อะไรนะ อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคช่างมัน เอาละเราเจอละเราเจอทางละ ต้องไปใน ระดับที่สามารถหาพวกเหล็กไอ้พวกเพชรได้ เราจะไม่นอกเรื่องแล้วการนอกเรื่องเป็นสิ่งที่คน นิสัยไม่ดีเขาทำกัน <laughs> เป็นกูจัดนอกเรื่องไปหลายรอบแล้ว โอเค อยู่ใน ตำแหน่งที่น่าจะหาเหล็กหาเพชรได้ใกล้ได้ละ โอ้ไม่ได้ ยัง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 ไม่ถึงจุด ใกล้ได้ save จุดละ อุ้ยตรงน่าจะ save จุดด้านบนว่ะ เพราะว่าจะได้ไปหา แต่ ไม่ได้ว่ะมันไม่มีนั่นอยู่แล้วนะ นี่อะไรเนี่ยอ๋อ ให้กระทำสีเสมือนเพชรเลยเนาะ สามเอ็ด โอ้ยโอ้ย ใกล้แล้ว ทางนี้ไม่มี ทางนี้ต่อ อึบ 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 โอ้ไม่มีอีกแล้วสุดแค่สามสิบ จะเจอไหมเนี่ยวันนี้ จะลงไปสุดเหมืองได้ไหมเนี่ย ตั้งใจหาความตั้งใจไม่เคยทำร้ายใคร ยกเว้นกู <laughs> เอาละไป ซ้ายขวาซ้ายขวาเอา โอเค โอเค ยี่สิบห้าแล้ว ประตูแบบนี้ ทางแบบนี้ โอ้โหแม่งเอ๋ยเจอ เจอที่สปอนเฉยที่สปอนน้องกระดูก มันกำลังจะบอกว่าให้กูไปจับใหม่แล้วเนี่ย ถามว่าไหมบอบอเกลียดแล้วพูดแม่งเลย เรามีเรามีแบบนี้อีกหนึ่งอันนะนะ ไฟเตอร์ อ่าที่สุดอยากสู้มา ไม่ขาย ตัวมันไม่ต้องขายสิมันเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้ โอ้ไปสิบ อ้าวเท้ เราอยู่ชั้นที่ยี่สิบสอง ยังค่อนข้างสูงอยู่ เกียดขุดลงไปเองอะดิ โอ้สุดอีก หายไปทางไงตอนทีนี้ โอ้เจ๊งแล้ว เดี๋ยวนะขออนุญาตเซฟจุดก่อน ก่อนเราต้องลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนั้นเก่าออกก่อน แล้วก็ ตั้งเป็นปุ๊บแป๊บ อันใหม่ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไปเลยว่า จะกลับบ้านไปทำที่ขุดดีกว่า อ้อสตา หาเหล็กก่อนหาเหล็กก่อนหาเหล็กก่อน บ้านเรามีเหล็กอยู่นะจำได้อยู่ อ่ามีอยู่สองก้อนหายละใช่หรอมันมีแค่นี้เองเหรอใช่จริงๆด้วยบ้านกูมีเหล็กสองก้อนเหรอเนี่ยอ๋อไม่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 เห็นละเห็นละเห็นละ สิบก้อนสิบก้อนสิบก้อนเราจะโวยวายเลยโทษที มา แล้วก็เก็บไป เก็บอ่าแร่นี้แร่นี้ แร่นี้อ่าแล้วก็อ่าเออเออทองอ่าอ่าอ่าเก็บ อ่าเก็บนี้ด้วยแล้วกันไปไปกันต่อกลับไปที่บรึบรึบ ไปทางนี้ อุ้ยลงไปข้างล่างเจ็บตัวปอเจ็บสินะ เจ็บก็ต้องทนเพราะว่าขี้เกียจเจอ อุ้ย แม่งเอ้ย เอาละหลังจากความพยายามตลอดเรามาอยู่ถึงชั้นที่สิบเอ็ด ความสูงที่สิบเอ็ดในจุดที่มีเพชรอยู่ ซึ่งเราต้องใช้ความพยายามในการตามหาเพชรอีกครั้งและเราก็เจอหนึ่งเม็ดแล้ว เยี่ยมครับทุกคนความพยายามของทุกคนบังเกิดผลแล้วนั่นก็คือเราเจอเพชรแล้ว เอ้าไม่ใช่เพชร หายละโดนหลอก หายละโดนหลอก เพชรไหนทีนี้ โอ้ยมึงก็ยังจะมาสู้กูอีกเนาะ เห็นว่าพยายามเดินหลบอยู่เนี่ย เดินล้อๆหาเพชรอยู่เนี่ย โอเค นั่นก็ไม่น่าใช่เพชรว่ะแม่งเอ้ย เราก็ไม่รู้อันไหนคือเพชรอันไหนไม่คือเพชร เราก็ต้องทุบทั้งหมด โอ้ ตายอีก โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเจอร่างสองเหรอ โอ้นี่ไง เรียบร้อย อีเหี้ย อีเหี้ยกูเจอเวลร้อยไอ้สัส บอสเหรอ เออน่าจะบอสแหละเหี้ย อีเหี้ยกูเจอเวลบอสร้อย เกม เกมกระจอกไอ้สัตว์มึง กูโดนเวลห้าสิบหกสิบลุมยังไม่เท่าเจอบอสไปเจอเวลร้อยหนึ่งครั้ง ตัวใหญ่เนี่ย อยู่แล้ว Diamond one two three four โอเคครับเราได้ของที่เราตามหาใน part นี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้คือการเที่ยวเล่นโอเคเราจะเที่ยวเล่นอีกสักพักนึงเดี๋ยวค่อยปิดคลิปนะโอเคอุ้ยไม่ได้เชื่อเราหาเพชรเจอด้วยว่ะ ใครไปคิดว่ามันเจออยู่ที่เดียวกันหมดเลยว่าแต่ ตรงนี้มันไม่มีโปเกมอนเทพๆเก่งๆเท่ๆโหดร้ายและทารุณออกมาให้เราตีบ้างเลยเหรอ โอเคมันเสนอหน้าจังเลย เสนอหน้าจัง โอ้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  ตายปะเนี่ย เอาคุยเหลือหนึ่ง เหลือเชื่อ เหลือหนึ่ง ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยไม่รู้นะ ตอนหนึ่งปลาโปเกมอนทักทายกันก่อนสวัสดี เอาเหลือลูกเดียวละ ทักทายทักทาย โอ้ยได้เลย ถ้าไปเล่นไปนะขออนุญาตดูตัวก่อน ได้แหละ โอ้บอบอบอใช่บอใช่แล้วบอใช่แล้ว ใช่นี่บอใช่แล้ว นี่คืออะไรอ่ะ นี่แร่อะไรอ่ะ แร่อะไรวะ แพลตินัมเหรอ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละวันนี้ โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยในวันนี้เราได้สิ่งที่เราตามหานั่นก็คือเพชรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะไปที่นรกกันนะนะเพื่อออกตามหาอุปกรณ์อ่าชื่ออะไรนะ แท่งไฟผมจำชื่อแท่งชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะแท่งไฟเนี่ยเอามาใช้ในการผสมพันธุ์น้องๆอ่าน้องๆชุดเกราะสีแดงชื่ออะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว กูไม่รู้ชื่อเหี้ยอะไรเลยนี่หว่าโอเคตอนนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมถึงตอนนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย